Ford Ranger Raptor นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ไม่ยื่นออกเนาะ ชุดยึดชัสซีอยู่ข้างใต้นะครับทั้งหมด มีปลั๊กไฟเจ็ดพินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่ามาติดหมดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Ford Ranger Raptor นะครับตัวนี้ โอเค ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับผมครับ